ช่องหวยเด็ดหวยดัง เป็นเพียงสื่อกลาง และแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ซื้อแต่พอน้อย เล่นแต่พอเพียง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เท่านั้นที่ตัดสินใจ กดไลค์ขอให้ได้เงินหมื่น กดแชร์ขอให้ได้เงินแสน กดติดตาม กด Subscribe พร้อมกดรูปกระดิ่งแจ้งเตือน ขอให้ได้รับเงินล้านนะครับ ครับก็มาดูของท่านแรกกันเลยนะครับ ท่านแรกนะครับก็เป็นของแอดต่อนะครับ ครับก็ให้เลขมานะครับ เลขหลักหน่วยบนนะครับ ครับก็ให้เลขหลักหน่วยบนมาก็มี9กับ1นะครับ9กับ1ครับก็มาดูต่อกันเลยนะครับ ก็เป็นของคนโคราชนะครับ คนโคราชก็งวดที่ผ่านมานะครับ ก็ให้เข้ามานะครับ4 4 6 2 ตัวนะครับ4 6 ก็ออกตรงๆเลยครับ ทั้ง3ตัวบนนะครับ4 4 6 กับ4 6 นะครับครับอันนี้ก็ชุดนี้ไม่เห็นนะครับ ชุดนี้ก็ไม่เห็นก็ไม่ได้นำเสนอให้ท่านได้รับชมกันนะครับ แต่ก็มาเป็นแนวทางอีกแนวทางเลยครับ แต่คนโคราชก็ที่นำเสนองวดที่ผ่านมาก็ประมาณ3ชุดนะครับ ก็เข้าหมดเลยนะครับ ครับ อันนี้ก็มีอีกชุดหนึ่งนะครับ ชุดนี้แต่ก็ไม่ได้นำเสนอไม่เห็นนะครับ ครับก็มาดูของงวดนี้กันนะครับ งวดประจำวันที่1เมษายนนะครับ ก็ให้เลขมานะครับ ครับก็เดินนะครับ แจ้งว่าเน้นเดิน7นะครับ7 3ตัวนะครับ ที่ให้มาก็มี5 7 8 3 7 9 0 6 7 2 7 6 2ตัวนะครับ7 0 7 2 7 4 7 6 7 8 2ตัวเน้นๆนะครับ ก็มี76กับ78นะครับ ครับอันนี้ก็มาดูต่อกันเลยนะครับ ก็เป็นของท่านนี้นะครับ ครับแอดพีพรนะครับครับก็อ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ครับก็ให้เลขมานะครับ เลข2ตัวบนตรงๆนะครับ ครับก็มี62 64 65นะครับ ครับแล้วก็ชน6นะครับ ก็ของงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้ามานะครับ64นะครับ64อันนี้ก็เห็นอยู่นะครับ แต่ก็ไม่ได้นำเสนอให้ท่านได้รับชมกันนะครับ ครับก็อันนี้ก็ให้จริงถูกจริงนะครับ ครับก็มาดูต่อกันเลยนะครับ ก็เป็นของน้องเพชรกล้านะครับ ของน้องเพชรกล้าก็ให้เลขมานะครับ ก็มี 85 กับ 803 นะครับ 85 กับ 803 ครับก็มาดูต่อของน้องเพชรกล้านะครับน้องเพชรกล้าลอตเตอรี่นะครับก็ให้ลอตเตอรี่มานะครับก็ เห็นใน เฟซนะครับก็หยิบไปลอตเตอรี่มานะครับก็มี951กับ251นะครับ2ตัวนะครับก็มี51นี่นะครับ ครับก็มาต่อกันเลยนะครับ ก็เป็นของหมวยหอมนะครับแอดหมวยหอม ก็ของงวดที่ผ่านมานะครับก็ให้มานะครับ46นะครับ46แต่ก็อันนี้ก็ให้ล่างนะครับแต่ก็มาออกบนนะครับ ครับงวดประจำวันที่1นะครับมีนาคมนะครับก็ให้มานะครับ38นะครับอันนี้ให้บนนะครับ38ให้บนก็ออกบนตรงๆเลยนะครับ938นะครับ ครับก็มาดูของงวดนี้กันนะครับงวดประจำวันที่1เมษายนนะครับครับก็เลขที่ให้มานะครับเด่นนะครับเด่น8บน3ตัวนะครับที่ให้มาก็มี3 8 6 2ตัวนะครับ8 6 6 8และให้ล่างมานะครับล่าง ก็มี6 2 2 6นะครับ ครับอันนี้ก็ให้จริงถูกจริงนะครับก็ทางช่องหวยเด็ดหวยดังทองกระจ่างก็นำเสนอท่านได้รับชมกันไปแล้วนะครับ ครับ ก็เข้ามา2งวดติดเลยนะครับ ครับก็มาดูต่อของท่านนี้นะครับ ครับของ แอด1นะครับ ครับก็ให้เลขมานะครับ2ตัวบนนะครับ2ตัวบน ก็เลขที่ให้มานะครับก็มี0มี8มี1มี4นะครับ ครับก็มาดูต่อกันเลยนะครับก็เป็นของคู่โต๊ดบนนะครับคู่โต๊ดบนของงวดประจำวันที่1เมษายนนะครับก็ให้มาแล้วนะครับ ก็มี2 1กับ2 9นะครับ ครับอันนี้ก็หลุดไปงวดนึงครับก่อนหน้านั้นก็ให้เข้ามานะครับเข้ามาอยู่นะครับ ครับก็มาต่อกันเลยนะครับก็เป็นของเนนน้อยนี่นะครับเนนน้อยก็ซื้อหวยย่างโยมนะครับเนนน้อยนี่ครับก็ให้เลขมานะครับ3ตัวนะครับก็มี719 501 2ตัวนะครับก็มี7291นะครับ ครับมาต่อกันเลยนะครับก็เป็นของแอดจิตนะครับแอดจิตก็ให้มาแล้วนะครับ ครับก็ให้มาก็มี483 2ตัวนะครับ83 38และให้ล่างมานะครับก็ชุดเดียวกันนะครับ83 38นะครับ ในใบลอตเตอรี่ก็4 3 4 8 3เหมือนกันเลยนะครับ ครับ ก็มาต่อกันเลยนะครับก็เป็นของแอดนิตินะครับแอดนิติก็ ให้มาเลยนะครับ2ตัวบนตรงๆนะครับ ครับก็เลขที่ให้มานะครับของแอดนิตินะครับ ก็มี 0 0 0 1 0 8 1 0 1 7 1 9 3 3 3 7 3 8 4 4 4 7 7 1 7 3 7 4 7 8 8 0 8 3 8 8 9 1 9 7แล้วก็99นะครับ ครับก็มาดูต่อกันเลยนะครับก็เป็นของ ประกันเลขวิ่งนะครับประกันเลขวิ่งบนนะครับครับก็งวดที่ผ่านมานะครับก็ให้มานะครับ4นะครับบน2ตัวที่ให้มานะครับก็มี42กับ46นะครับก็ข้างล่างนี้นะครับก็ให้เข้ามานะครับ4 4 6นะครับ ครับก็มาดูของงวดนี้กันนะครับงวดประจำวันที่1เมษายนนะครับ ครับก็ให้เลขมานะครับ วิ่งนะครับ9นะครับ9บนนะครับ แล้วก็ แถมมานะครับชุดพิเศษนะครับก็ให้91มานะครับกับ95 91กับ95นะครับ ครับอันนี้ก็ให้จริงถูกจริงนะครับก็ได้นำเสนอท่านได้รับชมกันไปแล้วนะครับครับก็นี้ก็ใบจากหลังเรียงเบอร์ด้วยนะครับ ครับก็มาต่อกันเลยนะครับก็เป็นของอาจารย์เพชรนะครับ อาจารย์เพชรก็ งวดที่ผ่านมานะครับงวดประจำวันที่16มีนาคมนะครับก็ให้มานะครับ46นะครับ46ก็น่าจะให้บนนะครับเพราะว่า3ตัวก็มี46นะครับ846ครับก็2ตัวก็ให้46มานะครับก็ออกตรงๆเลยครับ46นะครับ ครับก็มาดูของงวดนี้กันนะครับงวดประจำวันที่1เมษายนนะครับ ก็ให้เลขหวยพ่วงมานะครับก็มี1มี3มี4มี5มี8นะครับ ครับและ3ตัวที่ให้มาก็มี1 6 8 7 5 4 8 6 5 8 5 1 8 5 4 9 2 1 5 4 2 8 5 2นะครับ ครับก็2ตัวนะครับที่ให้มาก็มี6 5 5 4 5 1 2 1 5 2 4 2 2 8 4 3นะครับ ครับอันนี้ให้จริงถูกจริงนะครับทางช่องหวยเด็ดหวยดังทองกระจ่างนำเสนอท่านได้รับชมกันไปแล้วนะครับ ครับก็ ขอเน้นย้ำนะครับว่าช่องหวยเด็ดหวยดังทองกระจ่างนะครับเป็นเพียงแค่สื่อกลางการนำเสนอ ข้อมูลนะครับเลขเด็ดเลขดังของทุกอาจารย์ทุกสำนักเลยนะครับ และที่นำเสนอมาทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นเพียงแค่แนวทางในการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ทางช่องก็ไม่สนับสนุนการพนันนะครับ ที่เป็นสิ่งผิดกฎหมายนะครับไม่สนับสนุนแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ครับถ้าชอบกดไลค์นะครับถ้าใช่กดแชร์ถ้ารักกันแน่ๆนะครับกดติดตามแล้วอย่าลืมนะครับกดรูปกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดในการรับชมข้อมูลข่าวสารที่เราจะนำเสนอข้อมูลเลขเด็ดเลขดังต่างๆนะครับ มาใหม่ๆนะครับมาให้ท่านชมได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับ ครับก็ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นเพียงแนวทางในการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ครับ ก็ขอขอบคุณนะครับแนวทางนะครับทุกอาจารย์นะครับทุกสำนักนะครับ ต่างๆนะครับที่ได้ให้ข้อมูลนะครับในการนำเสนอ นะครับครับ ก็ขอให้ท่านมีความสุขความเจริญก้าวหน้านะครับยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ที่มอบแนวทางดีๆนะครับให้ทางช่องหวยเด็ดหวยดังทองกระจ่างนะครับ ครับแล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับทุกท่านเลยนะครับที่รับชมนะครับก็ขอให้ท่านมีโชคมีลาภนะครับในงวดนี้และงวดหน้า และงวดต่อๆไปเลยนะครับ ครับแล้วก็ขอให้ท่านมีความสุข ความเจริญนะครับก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าท่านมีข้อสงสัยอะไรนะครับหรือต้องการรับข้อมูลของอาจารย์ท่านใดนะครับก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ครับ ก็ จะได้นำเสนอข้อมูลใหม่ๆมาให้ท่านได้รับชมนะครับหรือคำติชมครับ ครับ ก็ อย่าลืมนะครับก็หมั่นทำบุญตักบาตรนะครับทำทานสวดมนต์ไหว้พระนะครับครับเวลาดวงเปิดนะครับก็จะได้รับโชคนะครับ ถูกหวยรวยเบอร์นะครับ ครับก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณนะครับทุกอาจารย์และก็ท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ